นี่ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูตุ๊กอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูตุ๊กจะพาเด็กๆมาเคลื่อนไหวร่างกายตามเพลงนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเรากระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังสบายจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจะส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราต้องส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะปรบมือพลัน
เป็นไงคะเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายสนุกไหมคะ สนุกแล้วพร้อมที่จะเข้าบทเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าบทเรียนครั้งที่แล้วคุณครูตุ๊กสอนเรื่องการดูแลรักษาฟันไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆในปากของเรานะคะ มีอะไรบ้างคะมีฟันและมีส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะคะ คืออะไรคะ ลิ้น เด็กๆรู้หน้าที่ของลิ้นไหมคะ หน้าที่ของลิ้น หนึ่ง มีหน้าที่สัมผัสลิ้มรสชาติอาหารต่างๆที่เข้าไปอยู่ในปากของเรา เช่น มะนาว เด็กๆทราบไหมคะมะนาวรสชาติเป็นยังไงคะ เปรี้ยวมาก อ่ะเดี๋ยวลองชิมอันนี้อะไรนะคะ เกลือ เป็นไงคะรสชาติเด็กๆทราบไหมคะ เค็มมากเลย อันที่สาม อมยิ้ม เด็กๆเคยทานใช่ไหมคะ อ่ารสชาติเป็นไงคะ หวานมากเลย แต่เวลาเด็กๆทานเสร็จต้องเป็นไงคะ ไปแปรงฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟันจะทำไมคะ ฟันจะผุ เด็กๆทราบถึงหน้าที่ของลิ้นแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆ พร้อมที่จะมาทำแบบฝึกหัดกับครูตุ๊กหรือยังคะ หยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ